หมูแดงอาโจหอมกลิ่นเตาถ่านแบบโบราณ ถ้าได้กลิ่นหมูแดงย่างเตาถ่านที่หอมขนาดนี้แปลว่าหมูแดงอาโจมาส่งถึงที่ทำงานแล้วค่ะ แค่เปิดกล่องก็เหมือนมีหมูแดงมาเต้นอยู่ในใจกลิ่นดีมาก วันนี้เราสั่งหมูแดงอาโจมาที่ทำงานค่ะ มาลองชิมดูว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนที่คนในต๊อกต๊อกล่ำลือกันหรือเปล่า เริ่มเลยเมนูแรกเมนูหมูแดงอาโจ เส้นเหนียวนุ่มหมูแดงคือฉ่ำแบบสุด ย่างกับเตาถ่านจนมีกลิ่นหอมติดเนื้อ หมูชิ้นหนากำลังดี ทานคู่กับซอสสูตรลับของร้าน บอกเลยว่าคำเดียวไม่พอค่ะ ฟินแบบสุดๆ แต่ถ้าใครชอบกินข้าวแล้วก็ข้าวหมูแดงอาโจหมูแดงนุ่มๆราดคู่กับซอส มีไข่ดาวโปะด้านหน้า ทานคู่กับข้าวสวยหอมๆ รสชาติของหมูแดงที่นี่นะคะ จะมีกลิ่นสโมกลมควัน และจะมีความหวานเล็กๆค่ะ แต่ถ้าใครไม่จุใจเนี่ยสั่งแยกหมูแดงมาเลยก็ได้นะคะ หมูเป็นหมูสามชั้นที่มีเนื้อแล้วก็มันแทรก แต่ไม่เลี่ยนจนเกินไป ที่เด็ดอีกอย่างเลยก็คือพริกอาโจค่ะ ความแซ่บที่ทำให้หมูแดงธรรมดากลายเป็นหมูแดงที่มีชีวิตชีวา รสชาติเผ็ดกำลังดี ถ้าใครกลัวเลี่ยนเนี่ยพริกดองอาโจเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์ตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดี ใครสนใจก็สั่งกันได้เลยที่แอปเขียว และวันที่ 15 เดือนกุมภาจนถึงวันที่ 3 เดือนมีนาคม มีไปออกบูธที่พารากอนชั้น G โซน Gourmet Eat ด้วยนะคะ